มาเด้อ ย่านงู เออ นั่นแหละ นั่นปลาตะเพียนนั่นแหละ พอดี <laughs> หนัง สบายดีทุกคน สบายดียามแลง หมู่กินซี้นกินไข่ เฮามาตึกปลากิน โอ้ย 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 <laughs> นั่น นั่น ตึกปลาพี่น้องเอ้ย นั่นเด้ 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 หมู่กินซี้นกินไข่ เฮามากินปลา ตึกแห ลงผายพี่น้อง <laughs> กินปลา กินอยู่เถียงนา <laughs> แม่นขาหักแล้วบ่ ปลาบ่ได้กวนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ตึกแหใส่มอง มื้อนี้เป็นมื้อบุญได้แต่ว่า นี่ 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 ไปแล้ว อ้า ถือเต้นดงเดงดงเดงอยู่ <laughs> มันฮ้อน มันฮ้อนละปลามันออกเนาะ อ้า ปลาข่อ โอ้ย ตายลูกกู อุ้ย <laughs> อย่าโยนใส่คนก็ให้มันคาว
เกือบโดนหน้าแล้ว
เออ มื้อบุญมาตึกแห กินปลา ปลาหันแล้ว ให้เขาขึ้นมา <laughs> ปลา เอาใส่คุปลาไปเบิด <laughs> ผู้เก็บปลาใส่คุนะ ปลาไปเบิด กระถังอยู่พุ้น กระถังมันอยู่พุ้น ปลามันตัวใหญ่ ปลามันสัตว์ดูดวีดดูดวีดอยู่นี่ ปลาแล้ว ห้ามอย่าเอาไปใส่น้ำนี่ลูก มา มา ย่านงูเด้นะ เปื้อนเบิด ไอ้เกล ไอ้เกลก็มา พ่อไปเอาน่ะบ่ยอมมา บังคับให้ไอ้เจ้ยกับไอ้อ้วนไปเอา นั่น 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 ปลาหยัง แน่ มองมันอยาก มันขาดหมดแล้ว ไปอีกเบิดเลย โอ้ย น้อยเอ้ย <laughs> ปลานี่แหละตัวใหญ่นะ ปลาเอาแต่ตัวน้อยใส่ ພາກັນກວນປາ ກິນປາ ໝູ່ກິນຊີ້ນກິນໄຂ່ ເຮົາກິນປາ. ອາຍຸ ຍຸ ຍຸ ມາ ມາ ຍຸ ມາ ມາ ມາ. ໄດ້ປາໂຕໃຫຍ່ໂຕໜຶ່ງ ນວນຈັນ ຕະພຽນ ໂຕໃຫຍ່. ອ້າຍເກວກໍຫາກເຫັນແມ່ໃໝ່ມື້ນີ້. ປາໂທ້ ຕຶກບາດດຽວ ຕາຍ ແນ່ ແມ່ວ່າຢ່າຈັບລູກ ຢ່າຈັບ. ເດ້ ເອີ ໂທ້ ທາງໜ້າຕຶກແຫພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ວີ ວີ
ປາເບິ່ງແນ່ນີ້ ມັນບໍ່ວີກໍບໍ່ໄດ້ ມັນກໍ
ວີປີ້ງປາ.
ມັນເຮົາດັງໄຟໃໝ່ ມັນປຽກ ເຮົາດັງຢູ່ນອກມື້ນີ້
ພີ່ນ້ອງ ປາ ປາຕະພຽນ.
ແມ່ເຕົາກໍ ເຕົາພີ່ນ້ອງ ເຕົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຕົາ. ປາດຸກ ໂອ້ໂຫ ທາງນະ ອ້າຍເກວກະຫາກະເຫັນແມ່ໃໝ່ຄັ້ງແລກ ພໍ່ໄປເອົາມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ມາ ແລ້ວຖາມເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມາ ໂອ້ຍ ເຮົາກະອັນຫຍັງເກາະ ເຮົາກະເຂີນຄືກັນໄດ໋ວ່າຊັ້ນ.
ເຫັນພໍ່
ເອີ ເຫັນພໍ່ເຫັນເຂີນ ບັດອັນ ອ້າຍເຈີຍໄປເອົາເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຂີນ ອ້າຍເຈີຍກໍເປັນໝູ່ເຮົາຄືກັນ ວ່າລະ ເວົ້າບໍ່ຄື ເວົ້າວ່າບ້ານຫ້ວຍປັງ.
ໝູ່ເຮົາຄືກັນ.
ໂອ້ ພາກັນແຊວໆຢູ່ນີ້.
ໝູ່ພາກັນກິນ ກິນມັນປີບຸນ.
ໂຕເພິ່ນມາວີຢູ່ບາບ
ໂຕ
ໂຕເພິ່ນມາວີຢູ່ບາບໆນີ້ນະນີ້
ປາວີຢູ່ບາບຢູ່ນະ.
ໝູ່ກິນຂຶບໆ ເຮົາກໍ
ຄົນມາ ກໍແມ່ນຄົນມາ ກໍຈະວ່າປົບ.
ບໍ່ມີແນວໃຫ້ໝູ່ກິນ ມາກິນປາບໍ?
ໝູ່ຊິວ່າ ໂອ້ ເຈົ້າຂອງເຮືອນປົບແລ້ວ.
ບໍ່ມີຊີ້ນໃຫ້ໝູ່ກິນ ມາກິນປາພີ່ນ້ອງ. ໃຜຢາກກໍລົງມາພີ້ເດີ.
ນຳລົງມາໂລດ.
ນຳລົງມາ ນຳລົງມາພີ້ ນຳລົງມາໜອງປາພີ້. ເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ລະເຮືອນນະ ເຂົາເຈົ້າເປີດຄຶກໆ ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍກິນ ໂອ້ຍ ມ່ວນຊື່ນ. ເຈົ້ານະ ແມ່ນເວົ້າດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ງົບປະມານເຮົາມັນພໍສ່ຳນີ້.
ແມ່ນ.
ຍຸບໜ້າທາຫຼັງ.
ງົບປະຢັດ ງົບປະຢັດ.
ງົບປະຢັດ ມີສ່ຳໃດກິນສ່ຳນັ້ນ.
ทางนี้กะอันนี้ นี่แหละอาหารแลงมื้อแลงนี่ พี่น้องเอ้ย
ที่ว่าสิบ่สุกเด้ แล้วบ่คืออยู่บาดนี้
<laughs> คือ
ไฟไหม้แล้วบ่จักตัวนี้ คือใหม่ๆเด้บาดนี้น่
ะ ไฟมันแฮงบ่ โอ้ย ไอ้เกลก็เห็นแม่เทื่อแรกก็ติดหลังอ้อยต้อยอ้อยต้อยแม่ใหม่ เพิ่นก็หากะมาแต่กรุงเทพ มากรุงเทพ อันเว้าไทยแกมลาวได๋
<laughs>
มาแต่กรุงเทพใหม่ๆ เพิ่นก็ดิ ไปอยู่
เว้าไทยแกมลาว
ไปอยู่แม่นเป็นเดือนพู้นบ่
เออ พู้นแหละ เนิบก็เลย คันแม่นไปเหิงก็สิเว้าไทยกว่า แล้วมันพวมเว้า
คนพวมเว้า
พวมเฮียนเว้า พาเว้า
ติดหลังแม่แต่แปดแต่แปด ติดหลังแม่ใหม่
ก็มาอยู่พี้เหิงก็เว้าบ้านนี้ได้บาด
หาทางนั้นถัดบ่มีหลานจักคน เขาเจ้าบ่ทันได้มีหลานจักคน บ่ได้มีลูกมีหลาน คันแม่นเอาเมือนี่กะแม่ลาวสิแพงอยู่ดอก
บ่มีเด็กน้อย
บ่ได้มีเด็กน้อย คือสิมาอ่อยหมอย มาโลด เออ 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 ปล่อยมาโลด ใกล้แล้วบ่เขาสิมาเพิ่น
เขาประกาศ
<laughs> ใกล้แล้วบ่เขาสิมานำหั่น ลอยๆแล่ๆหั่นน่ะ แล่นไป <laughs> แล่นไปหาแม่อีกเด้ พุ้น อ้ายก็แล่นนำบัดนี้ สิเมือนำพ่อ ถามว่าสิบ่หามสินอนอายุบ่ หรือสิเมือนำพ่อ เมือนำพ่อน้อย ปัดโธ่ เมือเขาเจ้าก็แพงอยู่ดอก เขาเจ้ามันบ่มีเด็กน้อย โอ้ ทุกคนพากินปลา ทางนี้แม่มีขุดขุมหมากข้าวโพดต่อ หมากโพดเริ่มเบิดเลย ขุดต่อทางนี้ โอ้ ขุดหมากโพดได้ 300 กว่าขุม โอเคพี่น้อง ไป เมือ ไป กำลังงาม กำลังงาม บรรยากาศยามแลง เสียงแตรตู้เขาเจ้าสนั่นอยู่ โอเคพี่น้อง จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงทุกคน สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง